แฟนๆทนไม่ไหว แห่ขอพระแม่บีมาติกา รัดคิวหาคู่ให้นางเอกคนนี้ แฟนคลับรอพระแม่บีมาติกาทำงานหาคู่ให้กับซุปตานางเอกอั้มพัชราภา จนกระทั่งสาวบีและแม่อ้ำได้มีโอกาสเจอกันในงานแต่ง โดยแชร์รูปคู่กัน สาวบีโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแคปชั่นระบุว่า ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่รักแล้วไม่ทิ้ง โอเคปะคะ ปอลอน้องเล็กถ่ายกับพี่แจ๋วแล้วก็พาวกับเอมมี่ผู้ช่วยของพราว บอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนคลับฮือฮาหนักมาก แห่คอมเมนต์กันสนั่นทั้งบอกว่า พระแม่บีขาเร่งรัดคิวแทรกคิวให้พี่อ้ำด่วนค่ะ งานด่วนงานเร่งค่ะ โอเคค่ะ รัดคิวด่วนได้ไหมคะ อยากเห็นหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นจนแย่แล้ว พระแม่ทำงานหรือยัง พี่อ้ำน่ารักตลกใจดีเป็นคนชิลอยากให้เจอคนดีๆแล้ว รัดคิวให้พี่อ้ำด่วนจ้าน้องบี เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ